สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่การทำนายดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนเป็นของชาวราศีมีนนะคะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีนนะคะ ก็สามารถรับชมได้นะคะ ก็ขออภัยนะคะที่อ้อทิ้งช่วงเอาไว้นานอยู่นิดนึงนะคะสำหรับใน ดวงความรักนะคะเพราะด้วยอาจจะติดนะคะในส่วนของงานดูดวงส่วนตัวหรืออะไรต่างๆนะคะมันมันเป็นอุปสรรคนิดนึงนะคะอ้าวเราทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีมีนดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ อ่ามาขออนุญาตเลยไพ่อยากจะให้แนวทางสื่อสารอย่างไรกับชาวราศีมีนลัคนามีนบ้างนะคะขอไพ่ช่วยให้คำแนะนำนะคะให้แนวทางด้วยช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะประเทศไทยดูแลสุขภาพนะคะทุกคนมันร้อนบางทีแบบ ร้อนชวนเวียนหัวนิดนึงนะคะดูแลตัวเองเยอะๆอ่ะมาดูกันไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ พลังงานต่อมาเก้าถ้วยนะคะ อ่าแล้วก็พระราชาถือดาบนะคะ อืม พระราชาถือดาบ สี่เหรียญนะคะ The Devil นะคะ อืม King of Chalice นะคะไพ่พระราชาถือถ้วย หนึ่งเหรียญ Strength นะคะ เป็น อัศวินถือไม้เท้าแล้วก็สุดท้ายของคุณเป็นไพ่ The Chariot ขึ้นมานะคะโอ้ทำไมเดือนนี้ชาวราศีมีนลัคนามีนแลดูมีเรื่องของความอึดอัดใจมีความเหน็ดเหนื่อยพอตัวอยู่เหมือนกันนะคะเหมือนได้รับแรงกดดัน นะคะจากคนรอบๆตัวที่มาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักด้วยนะคะอ่ามาดูกันในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆของชาวราศีมีนลัคนามีนต้องบอกว่าในช่วงนี้อารมณ์ของคุณไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอาจจะร้อนรุ่มตามสภาพอากาศนะคะตามอากาศตามบรรยากาศนะคะมีเรื่องราวให้ทำให้คุณรู้สึกเครียดวิตกกังวลหนัก หนักใจหรืออาจจะกลายเป็นความหวาดระแวงการหึงหวงในความรักความสัมพันธ์ก็ได้ในขณะนี้ชาวราศีมีนกำลังตั้งหน้าตั้งตาในเรื่องของการทำงานเก็บเงินเก็บหอมรอมริบเนาะคุณกำลังตั้งอกตั้งใจในเรื่องสิ่งนี้อยู่นะคะซึ่งพลังงานที่เห็นขึ้นมานะคะอ้อมมองว่า ในอารมณ์ความรู้สึกทั่วๆไปคือตอนนี้ คุณกำลังมุ่งมั่นอยู่กับการทำงานอยู่กับการหาเงินนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งคือการประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้ไปต่อให้ได้ ลึกๆคุณก็แอบมี พลังงานแห่งความกดดันอยู่พอตัวอยู่พอสมควรนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ในดวงความรักของชาวราศีมีนไพ่อยากจะให้แนวทางกับคุณอย่างไรบ้าง ในความรักของคนโสดนะคะ คนโสดคุณ อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณเคยรู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะว่าด้วยคนที่เข้าหาคุณค่อนข้างมีความต้องการในเรื่องของ เงินเงินทองทองอะนะคะ ผลประโยชน์หรือการเจอแต่ความรักคนที่มีแต่ครอบครัวเข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นคนที่โชคร้ายในเรื่องของความรักอยู่ตลอดเลย ในปัจจุบันนี้นะคะ คุณก็ดูมีความสุขขึ้น นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะโฟกัสอยู่กับการงานหรือว่าสถานการณ์ชีวิตภาพรวมของคุณน่ะ มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น อยู่ในสถานการณ์ที่ราบเรียบราบรื่น เพราะว่าที่ผ่านมาคือมันอาจจะโดนแกล้งการงานการใช้ชีวิตของคุณมันสะดุดไปหมดเลย คุณ คุณไม่มีความสุขอะนะคะ แต่ตอนนี้มันกำลังเข้าที่แล้ว คุณกำลังรู้สึกดี กำลังรู้สึกตื่นเต้นกับในเรื่องงาน กำลังรู้สึกสนุกสนานในเรื่องของการทำงานอยู่ก็ได้ นี่คนโสดอาจจะไม่ได้คิดในเรื่องของความรักนะคะ เพราะตอนนี้ใจของคุณอยู่ที่งาน อยู่กับการก่อร่างสร้างตัวตัวเองขึ้นมาใหม่ อยู่กับการพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ในชีวิตของตัวเอง ให้มันดีระยะยาว หรือรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาชีวิตที่คุณโดนคุกคาม คุณโดนทำร้ายลับหลัง มันเป็นพลังงานที่มีคนรังแกคุณอยู่แล้ว กว่าที่คุณจะควบคุมเหตุการณ์ตรงนี้ให้มันสงบได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันนี้คุณควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น พอคุณควบคุมได้สิ่งที่ว่าสัมผัสได้คือทุกๆคนน่ะนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ มีความหนักแน่น แล้วก็โฟกัสอยู่กับการทำมาหากิน อยู่กับการเงินของตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ อ่ะ มาดูต่อ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนโสดบ้าง คนโสดช่วงนี้คุณกำลังดูแฮปปี้นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวขึ้นนะ อวบขึ้นอ้วนขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีคนมาจีบมาชอบคุณนะคะ มาสนใจคุณในช่วงเวลาที่คุณกำลังประสบความสำเร็จกำลังเติบโตกับหน้าที่การงาน มันมักจะดึงดูดคนมากมายหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ แต่ขอให้คุณหนักแน่น เพราะอาจจะมาพร้อมกับการโดนหลอกลวง การโดนขัดขวางหรือคนที่หน้าไหว้หลังหลอกหรือบางคนนะคะ คิดไม่ดีกับคุณจริงๆ เป็นแรงอาฆาต แต่เข้ามาแล้วเสแสร้งทำเป็นคนดีกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณอาจจะพังก็ได้นะ อืม ในเรื่องของอดีตที่ผ่านมา คือ อาจารย์อาจจะบอกว่าของชาวราศีมีนคนโสดเนี่ย มีแรงอาฆาตจากแฟนเก่าคนรักเก่าด้วยนะคะ แฟนเก่าคนรักเก่า นะคะ อาจจะมีความเกลียดชังคุณ อาจจะมีแรงอาฆาตไม่ปล่อยคุณเลย ไม่ปล่อยให้คุณได้มีโอกาสลืมตาอ้าปาก ไม่ปล่อยให้คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งคุณอาจจะเจอเหตุการณ์เช่นนี้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่พลังงานที่เห็นขึ้นมาอ้อก็ยังมองว่า มันเป็นจังหวะช่วงเวลาที่ ตัวคุณต้องหนักแน่น นะคะ คุณต้องเข้มแข็ง อืม แล้วคุณจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะ อันนี้คือพลังงานที่ไพ่พยายามจะบอกกับคุณ ในช่วงเวลานี้แฟนเก่าอะไรเนี่ยไม่มีไม่มีผลกับชีวิตของคุณนะนะคะ พระสุพรรณกัลยานะคะ หมายถึงความเข้มแข็งความนุ่มนวลอ่อนโยนในคนคนเดียวกัน ความสุขความสำเร็จก็ได้ จังหวะชีวิตนะคะ อ้อมมองว่าคุณกำลังคิดถึง สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ คุณมีสัมผัสพิเศษด้วยนะ <laughs> มันเป็นสัมผัสพิเศษของคุณนะคะ หลายคนมี sixth sense นะคะ จงเชื่อในรางสังหรณ์ที่แม่นยำ จงเชื่อในสัมผัสพิเศษของตัวเองนะคะ เวลาที่มีใครเข้ามาแล้วในความรู้สึกบอกว่าคนนี้เป็นกบฏ คนนี้จะหักหลัง คนนี้คิดไม่ซื่อก็ต้องเชื่อจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ คุณก็จะได้ปลอดภัยมากขึ้น สำหรับคนโสดนะคะ มีคนอยากจะมอบความรักให้คุณนะคะ ซึ่งในขณะที่คุณกำลังทำงาน คุณกำลังใช้ชีวิตของคุณอยู่นะคะ คุณกำลังตั้งหน้าตั้งตาในการทำมาหากิน อาจจะไม่ได้คิดอะไรกับในเรื่องของความรักเนาะ เหมือน เหมือนวางทุกอย่างแล้วโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน แต่ก็มีชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะ สนใจ สนใจคุณมากนะคะ ใน อี พี นี้เราจะบอกว่าใน ในตรงนี้ มีคนคิดถึงคุณ มีคนอยากบอกรักคุณ มีคนอยากแสดงออกทางความรักนะคะ คนคนนี้เป็นความสัมพันธ์อย่างไรนะ คือคุณผ่านความรักที่มันไม่ดีมานานมากนะคะ ความสัมพันธ์ที่มัน มันไม่ดีคือคนนั้นเอาแต่ใจ คนนั้น เอาความทุกข์มาให้กับคุณ เอาแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงมาให้กับคุณ ก็อยากจะบอกว่ามีใครบางคนที่เคยเข้ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณ แล้วตอนนี้เขา move on ออกจากคุณไม่ได้ เขาไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครได้ เพราะว่าในความรู้สึกของเขานึกถึงแต่คุณ คุณคือคนที่ให้ผลประโยชน์ทางการเงิน คือหมายถึงว่าเป็นคนที่ไปหนุนดวงเขา ไปค้ำดวงชะตาของเขา การมีคุณ การเจอคุณ คือความโชคดีในชีวิตของ ของเขาอะนะคะ ดึงดูดแต่เรื่องดีๆเข้ามา มันทำให้คนคนนี้นึกถึงความดีงาม นึกถึงสิ่งดีๆนะคะ และอยากจะ เข้ามาเพื่อแสดงความรักนะคะ เพื่อแสดงความรัก ความคิดถึงการใส่ใจดูแลคุณนะนะคะ มันเป็น มันเป็นลักษณะของใครบางคนที่ เหมือนได้รู้ใจตัวเองอะค่ะ นะคะ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เขาอายุเยอะกว่าคุณน่ะ นะคะ เขาอายุเยอะกว่าคุณแต่เมื่อก่อน คือเขาอาจจะไม่มีสติอะไรต่อความรักเลย แต่ตอนนี้คือเขาเห็นอะไรที่มันเด่นชัด แน่ชัดมากขึ้น แล้วก็ มีความรู้สึกต้องการอยากจะเลือกคุณนะคะ มองมาเป็นที่คุณแล้ว เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีคนเดินหน้ามาตื้อมาจีบชาวราศีมีนลัคนามีนคนโสด นะคะ ก็อาจจะมาในจังหวะที่คุณกำลังทำงานกำลังสนใจกับการสู้ชีวิตอยู่ คนคนนี้ก็อาจจะพุ่งตรงเข้ามานะคะ ก็เตรียมรับมือให้ดีนะคะ แต่เขามาด้วยความความรักความเมตตา นะคะ การดูแลคุณก็ได้นะคะอืม การดูแลคุณ ความสนใจคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อะไรหลาย ๆ อย่างมันจะเป็นในเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้น ซึ่งเขาเข้ามาด้วยพลังงานความเป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งข่าวดีในในการทำธุรกิจต่าง ๆ นะคะ หรือว่าเรื่องราวอาถรรพ์สิ่งที่ไม่ดีมันออกไปจากชะตาชีวิตของพวกคุณเนี่ย คนคนนี้กลับมาพร้อมกับภาวะของการเป็นผู้นำ อยากจะสนับสนุน อยากจะช่วยเหลือ อยากจะดูแลคุณให้ดีที่สุดนะคะ ซึ่ง มันเป็นพลังงานที่เขาอยากจะกลับมาหาพวกคุณอย่างมากเลยนะคะ มีเกณฑ์เนาะนะคะ ใครสักคนหนึ่ง จะกลับมาเพื่อจีบคุณเพื่อขอเริ่มต้นใหม่ ซึ่งเขาอาจจะกลับมาในวันที่คุณ ไม่ได้คิดอะไรกับเขาแล้วนะคะ เฉยๆเนาะอ่ะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องเฉยๆของเขานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มองว่าความรักอะนะอาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิม คุณอาจจะไม่ได้มีจิตเสน่หาอะไรกับเขามากนัก แต่คุณจะดูพฤติกรรม ดูคุณจะดูความจริงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วค่อยตัดสินตามเหตุและผลนะคะ เพราะฉะนั้นใน อี พี นี้ยังบอกไม่ได้ว่าสมหวังหรือไม่สมหวัง แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ใครสักคนหนึ่งจะกลับเข้ามาเพื่อพิสูจน์ความจริงใจของเขามากกว่านะคะอ่าทีนี้เรามาดูในความรักนะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงบ้างของชาวราศีมีนลัคนามีน ซึ่งสำหรับพลังงานของสถานะที่ไม่ชัดเจนน่ะนะคะ ก็ต้องบอกว่าในความรักเนี้ย มันเป็นความรักที่คุณเคยตกอยู่ใน ในความรู้สึกที่คุณกลายเป็นคนลับๆของเขาอะเป็นคนที่ลึกลับในความสัมพันธ์หรือคนคนนี้ไม่เคยเปิดเผยอะไรเลยนะคะ แต่เล่นกับความรู้สึกคุณหยอดหวานเสน่ห์ไว้กับคุณนะคะ พอหวานเสน่ห์แล้วก็ไม่เห็นจะพัฒนาความรักอะไรเลย คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่กดดัน คุณคาดหวังแต่ไม่มีอะไรที่จะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ สิ่งที่เขาเห็นนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาแล้ว เมื่อก่อนคุณค่อนข้างมี passion ต่อผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้หนักมาก แต่ตอนนี้คุณกลับมาโฟกัสเรื่องของตัวเอง ความสุขให้กับตัวเอง การมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะ ในในพลังงานที่เห็นขึ้นมาก็คือว่า คุณดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ไม่มีอะไรมาเบรกความตั้งใจในการทำงานของคุณได้ สิ่งที่คุณวางแผนต่อไปในชีวิตของคุณคือ การพุ่งชนเป้าหมาย การเป็นผู้ใหญ่ การดูแลตัวเองได้ดีมากขึ้น เปลี่ยนแปลงในเรื่องของสุขภาพ ในขณะที่คุณเป็นพลังงานแห่งสตริงผู้ที่มีความสุขุมนะคะ ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้ดีขึ้นเนี่ยนะคะ ความรักที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ใครสักคนหนึ่งที่คุณคิดว่าเขาก็คงไม่จริงจังกับคุณแล้วแหละนะคะเขาคงถอยไปแล้วคงไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้วเพราะว่าไม่เห็นเขาจะ take action อะไรเลยความรู้สึกของคุณคือไม่ได้คาดหวังนะคะ มีคำว่าช่วยเหลือมีคำว่านรกนะคะอันธพาล นะคะแล้วก็คู่บุญคู่บารมี คนที่ไม่เคยให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณนะคะคนคนนี้คุณเคยให้การช่วยเหลือเขาเยอะมากช่วยเหลือทางการเงินทางการงานหรือแม้กระทั่งการให้กำลังใจ แต่ในช่วงขณะที่ ไม่มีคุณแล้วคนคนนี้เหมือนโดนหักหลัง เหมือนโดนคนรอบตัวทำร้ายราวกับว่าเขาอยู่ในจุดที่มันเดือดร้อน นะคะพอเดือดร้อนมากๆถึงเกิดการเปรียบเทียบถึงได้รู้ว่าคุณน่ะเกิดมาเพื่อเป็นคู่บุญคู่บารมีของเขาคุณคือคนที่จริงใจและส่งเสริมเขามากที่สุดในนี้จะมีคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่หนึ่งคนซึ่งอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ นะคะแต่พลังงานแล้วมันน่าจะเป็นทางชาวราศีมีนมากกว่าตอนนี้ชาวราศีมีนนะคะมีความตั้งใจมากกับการฝึกฝนสมาธิกรรมฐานการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ไม่ให้ฟุ้งไปกับในเรื่องของอนาคตมากเกินไปหรือไม่ให้ตัวเองดำดิ่งกับในอดีตมากเกินไปพยายามที่จะอยู่กับปัจจุบันนะนะคะ สำหรับตรงนี้คุณเหนื่อยนะกับความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดเรื้อรังกับความรักที่ไม่เห็นจะมีอะไรดีๆคืนกลับมาเลยนะคะหลายๆคนคือคุณซื่อสัตย์ต่อความรักความสัมพันธ์นะคะมีพญานาคมาเกี่ยวข้องคืออาจจะไปขอพรกับพญานาคหรือมีความเชื่อต่อองค์พญานาคก็ได้มีคนใดคนหนึ่งที่เชื่อในตรงนี้นะคะ อืมพญานาคช่วยเหลือช่วยปัดเป่า พลังงานที่เลวร้ายให้ช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะโดนจิตโดนใจคนคนนั้นให้เห็นคุณงามความดีความรู้สึกดีๆในตัวคุณซึ่งมาเห็นในวันที่เขาไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วนะคะ อ่ะมาดูกันต่อ เป็นเช่นไรนะคะ ขออนุญาตดูต่อใน มาดูในความรู้สึกของผู้หญิงหรือผู้ชายคนคนนั้น เอ่อเขารู้สึกยังไง นะคะในขณะเนี้ย เพราะดูทางคุณแล้ว กำลังมีความสุขอยู่กับตัวเอง นะคะ กำลังมีความสุขอยู่กับตัวเองมันเป็นพลังงานที่ คือตัวเขารู้สึกว่าเขาเสียดายคุณนะเขาเสียใจมากคนคนนี้รู้สึกผิดในวันที่ไม่มีคุณแล้วคือเขา ตาสว่าง เห็นอะไรที่แน่ชัดมากขึ้นว่าคุณคือบุคคลที่สามารถเป็นแม่หรือพ่อให้เขาได้ คือมาเป็นแพ็กเกจทั้งความได้ทั้งแฟนได้ทั้ง พ่อแม่บุพการีนะคะ หมายถึงความจริงใจความใส่ใจนะคะ แล้วคุณก็คือคนที่อดทนกับเขามากที่สุดแล้วอะค่ะ นะคะ มันเป็นพลังงานที่เด่นชัดนะคะ คุณไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขาด้วยซ้ำนะคะ แต่สิ่งที่เขาทำกับคุณอาจจะทำให้คุณเสียใจ ซึ่งต้องมองว่าตอนนี้คนคนนี้นะคะ รู้สึกผิด รู้สึกเสียดาย รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ เขาทำกับคุณลงไปอะนะคะ อ่ะ ทีนี้ในพลังงานที่ครูเห็นนะคะ อืม เขารู้สึกว่าเขารักคุณ เขารู้สึกว่าเขารักคุณมากๆนะคะ อ่ะ เขาต้องการคุณนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาได้ทำคุณหลุดมือไปแล้ว ด้วย ตัวของเขาเองนะคะ ด้วยตัวของเขาเอง นะ แล้วสิ่งที่เห็นขึ้นมาคือ เขาอาจจะเสียใจเนาะ เขาอาจจะเสียใจ อาจจะรู้สึกเสียดายนะคะ และอยากทวงคืนในความสัมพันธ์นี้มากๆ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณคิดว่าคุณคงจบในความสัมพันธ์จากคนที่ไม่ชัดเจนคนคนนี้ไปแล้ว แต่ความจริงอะมีมันยังไม่ได้จบค่ะทุกคนนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่ได้จบเลยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ จะได้เห็นนะคะว่า มันมีจุดเปลี่ยนนะคะ เขาซึ่งเขาอาจจะ comeback กลับมาทำอะไรดีๆเพื่อคุณนะคะ อ่า เอามองว่ามันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ อืม ให้เขาเป็นฝ่ายที่ พยายามที่จะแสดงความรักความจริงใจกับคุณออกมาเป็นฝ่ายเดียวเท่านั้นนะคะ อ่า ก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ ในสิ่งที่อ้อเห็นนะนะคะ อ่า ทีนี้มาดูกันนะคะ ว่าบทสรุปแล้วในความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงอีกนะคะ บทสรุประหว่างคุณกับเขาในด้านของความรักจะเป็นยังไง เขารู้สึกว่าเขาหึงคุณมากแล้วเขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้จะไม่ยอมแพ้นะคะ ไม่ได้ตัดจบแต่พยายามที่จะมาไขว่คว้าความรัก คือเขากำลังดูคุณทุกช่องช่องทุกช่องทางเลยว่า ตอนนี้คุณได้แสดงความรู้สึกอะไรออกมาไหม เขาจะได้รู้และเขาจะได้เข้าหาคุณถูกนะคะ นี่ นี่คือสิ่งที่ที่เขากำลังคิดอยู่นะคะ อ่ะ เพราะนั้นคุณก็เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัว เนาะ เพราะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขา เขาคงเลือกเป็นคุณแล้วอะค่ะ เขาหลงไหลทุกอย่างใน ในสิ่งที่มันเป็นตัวคุณมากๆอะนะคะ อ่ะ โอเคมา มาดูกันต่อนะคะ ดวงความรักของคนมีคู่ชาวราศีมีนค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ของคนมีคู่อะนะคะ ก็ มันเป็นช่วงเวลาที่ แอบเหนื่อยนะคะ อ่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ แลดูเหนื่อยพอสมควร ความ ความเจ้าชู้ ความไม่นิ่งของเขานะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ทุกอย่างมันแปรเปลี่ยน คือตอนนี้คุณไม่ได้ร้อนรนกับความรักแล้ว แต่คุณกำลังร้อนเงินมากกว่านะคะ คุณอาจจะได้รับแรงกดดันในความสัมพันธ์จากคนรอบตัวรอบข้างของเขาก็ได้ เพราะว่าภาพภายนอกอาจจะเป็นการได้รับการต้อนรับอย่างนี้แต่ลึกๆ ลึกๆภายในนะคะ ที่คุณได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนในครอบครัวเขา คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยัง ยังถูกกด ยังแอบถูกโดนดูถูก หรือว่ามีจุดที่คุณรู้สึกว่าตัวเองต้อยต่ำกว่าเขาไหมในเรื่องของฐานะทางการเงินนะคะ เหมือนคุณพยายามทำทุกอย่าง แสดงความจริงใจ แสดงความพยายามออกมา เพื่อให้พวกเขายอมรับ ยอมรับคุณอะไรเช่นนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องการ เพราะฉะนั้นอ้อมมองว่าชาวราศีมีนคุณก็มันไม่ใช่ คือชีวิตคู่มันไม่ใช่แค่คำว่าความรัก มันมีหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบ มีพ่อแม่พี่น้องครอบครัวเขาหลายๆปัจจัยนะคะ ซึ่งคุณกำลังอยู่ในสเต็ปของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ กำลังหาเงิน กำลังขวนขวาย กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเหนื่อยในเรื่องของการงานมากกว่าเวลานี้นะคะ เพราะว่าคุณก็ทำงานหนักหรือได้รับความกดดันนะคะ จากการคาดหวังว่าคุณจะต้องทำงานให้ดีนะ คุณจะต้องช่วยเหลือแฟนของคุณให้ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันใช้เวลานะคะ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป ค่อยเป็นค่อยไป เพราะถ้าถามว่าสถานการณ์การเงินทุกอย่างแย่ไหม มันกลางๆ มันทรงๆตัวนะคะ แต่หลายคนน่ะ คืออยากได้เยอะกว่านี้ อยากได้รับการยอมรับนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเองของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ พอดูแล้วสถานการณ์ก็ไม่ได้แย่นะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้แย่นะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการต่อสู้กับการทำงานกับการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือการพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ความสามารถของตัวเองให้คนรอบตัวของเขาได้เห็น เพราะว่าลึกๆแล้วก็อาจจะรู้สึกได้ว่าตัวเองโดนดูถูกจากครอบครัวเขาอยู่นะคะ อืม แต่คุณไม่ได้พูดอะไรนะคะ เป็นการควบคุมความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ ไม่ได้ตอบโต้อะไรออกมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค ก่อนจากกันไปนะคะ ทุกคนขออนุญาตนะคะ ขายของนิดนึงนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ feedback นะคะ การต้อนรับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบี้ยแก้นะคะ จะเป็นเครื่องรางในการป้องกันไสยศาสตร์ ภูตผีปีศาจอะไรต่างๆนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ โปรฟรีค่าส่งค่ะสนใจทักได้ อันเนี้ยยอดนิยมมาก คนสั่งไปเยอะมากนะคะ ตัวที่สองจะเป็นนัด อ่า นัดโปโปจีนะคะ เป็นเทพทันใจ ถ้าภา- ถ้าภาษาพม่าก็จะเรียกนัดโปโปจีนะคะ ท่านก็จะเป็นเทพแห่งความสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ เร่งด่วนทันใจตามชื่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นจี้นะคะ มาในกรอบแบบนี้นะคะ อ่ะ มูลค่า สามร้อย เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วอ้อแถมสีผึ้งนะคะ เมตตามหานิยมให้ฟรีด้วยนะคะ มีแค่หนึ่งร้อยชุดเท่านั้นนะคะ ในส่วนของเทพทันใจนะคะ ใครสนใจทักได้นะคะ ส่วนตัวที่สองนะคะ ตัวนี้โอ้โห ได้รับการตอบรับดีมากเช่นเดียวกัน แพ็คแทบไม่ทันเลย พระนางพญาจะเป็นราชินีแห่งพระเครื่องนะคะ เป็นหนึ่งในห้าแห่งพระเครื่องของไทยนะคะ อ่า ที่มีความโดดเด่นนะ อืม สำหรับตัวนี้นะคะ เอ่อ จะเป็นพระ เป็นเนื้อผงนะคะ เป็นเนื้อผงนะมาปั้น ก็คือจะโดดเด่นในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพัน ความ อ่า มีเมตตามหานิยม ชื่อเสียงโด่งดังนะคะ การทำมาค้าขายค้าขึ้นนะคะ ชื่อก็บอกว่านางพญา เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับสุภาพสตรีผู้หญิงนะคะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเช่าบูชาพระนางพญา แต่ไม่ได้จำกัดนะ ผู้ชายก็เช่าบูชาได้ เสริมความเป็นผู้นำ เสริมความโดดเด่น เสริมเมตตามหานิยมนะคะ เสริมความสำเร็จนะคะ ตัวนี้นะคะ เช่าบูชาด้วยจิตที่มีความศรัทธาแล้วนะคะ อืม ชีวิตจะได้รุ่งเรืองนะคะ ดั่งนางพญา อ้อแถมในสีผึ้งเมตตามหานิยมให้ด้วยมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับพระนางพญามี หนึ่งร้อย ชุดเท่านั้นเช่นเดียวกันนะคะ นะ หมดแล้วหมดเลย ใครสนใจทักได้นะคะ มีของพร้อมส่งนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะ ในการติดตามสนับสนุน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากมายนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ